ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตา วาสนา ของท่านที่เกิดในปีกุน ชายหญิงใดที่เกิดปีกุน ธาตุน้ำ ชันษา เป็นมนุษย์ผู้หญิง มิ่งขวัญสถิตอยู่ที่กอบัวหลวงหรือกอบัวบก ท่านผู้เกิดปีกุน ผู้เกิดปีนี้ ท่านว่ามักเป็นคนเห็นแก่กิน กินจุกกินจิก มักจะขี้โรยลาย พยาธิมักเบียดเบียนเสมอ ไม่มีความกังวลในใจเรื่องที่อยู่อาศัย จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้มักง่าย ทำอะไรไม่ค่อยจะมีพิธีตีตอง คารมคมพูดจาไว้ใจได้ ไม่มีลับลมคมใน หรือแอบแฝงด้วยอบายมุขต่างๆเลย มักชอบเปิดเผยเก็บความลับไว้ ไม่สู้จะอยู่ในใจกลางกับเพื่อนฝูงเสมอ เอาใจผู้บังคับบัญชาเป็นเยี่ยม อาสาเจ้านายเท่าไหร่เท่ากัน ต้องการเกียรติและชื่อเสียงชอบทำงานเอาหน้า ในบางครั้งมักมีใจลำเอียงในเรื่องเป็นไปไม่ได้ สภาพส่วนตัวทั่วไปคนที่เกิดในปีนี้ เป็นชายมักชู้หลายเมีย พูดจาเอาอกเอาใจต่างเพศได้เป็นยอด แต่กับเพศเดียวกันมักไม่มีใครอยากคบด้วย นอกจากอาศัยเกาะกินด้วยเท่านั้น เป็นหญิงท่านว่าเป็นแม่บ้านดี มักใจน้อย กินเก่ง หึงหวง เป็นอันดับหนึ่ง เกิดที่นี่มักไปได้ดีที่อื่น มีหลักฐานอยู่เป็นหลักแหล่งที่อื่น ปีกุน ธาตุน้ำ ท่านว่าพื้นพื้นนิสัยใจคอมักเป็นคนอยู่อย่างง่ายๆ ไม่มีพิธีตีตอง ชอบอาสาเจ้านาย เอาใจผู้บังคับบัญชาได้ยอดเยี่ยม ทำข้าราชการจะก้าวหน้ารวดเร็วกว่าเพื่อนฝูง ท่านผู้เกิดปีกุน สิริสิ่งที่เท้าซ้ายของพรหมพฤหัสบดี เป็นปากท่านว่าเจรจาพาทีมีเหตุผล คนเชื่อถือในคำพูด มักจะมีคนมาหาขอคำปรึกษาหารือ เป็นสมภะสีพระมร จะมีคนนับถือหน้าถือตาได้เป็นสมภารเจ้าวัด มีลูกศิษย์ลูกหาข้าราชบริวารมากมาย วันเสาร์เป็นใจท่านว่าเป็นคนกล้าหาญเข้มแข็ง ทรหดอดทน ชอบอาสาเจ้านาย และว่ามักผูกใจเจ็บคนที่เคยทำให้เจ็บใจหรือมาทำให้ตนไม่ดี โกรธง่าย หายยาก เจ็บแล้วมักจำแม่นนำ อังคารเป็นที่นั่ง ท่านว่ามีจิตใจมักในกามารมณ์ เป็นชายมักผิดลูกผิดเมีย เป็นหญิงมักมีปานในที่ลับมีเสน่ห์น่ารัก จูงใจคนต่างเพศดีมาก วันศุกร์กับวันอาทิตย์เป็นมื้อ ท่านว่ามักทำการงานรวดเร็วทันใจ ทำสิ่งใดได้ทุกอย่างแต่จะเอาดีไม่ค่อยได้ มีนิสัยอดทน บึกบืน ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย อาสาเจ้านายหรือทำงานประจบเจ้านายได้เป็นเลิศ วันจันทร์กับวันพุธ เป็นเท้ามักมีอารมณ์ฉุนเฉียว เดินเซื่องช้าเจ้าอารมณ์ หงุดหงิดในการคามะมากสักหน่อย รู้จักเลือกคบคนยิ่งในศักดิ์ศรี รักพวกรักฝูง นิยมแบ่งชั้นวรรณะ ท่านผู้เกิดปีกุน ถ้าเกิดเวลากลางวันดีมีความสุขสบายไม่เดือดร้อนที่อยู่อาศัย หากเกิดเวลากลางคืนจะมักมากในเรื่องกามารมณ์ สุขกายแต่ไม่สบายใจ ในเมื่อปางสุติดรพานางแก้วธนาไปกลางป่า ท่านผู้เกิดปีนี้ควรเอาดอกบัวหลวงบูชาพระในวันเกิด เดือนเกิด หรือปีเกิดจึงจะดีมีโชคลาภและเป็นสิริมงคลต่อคนและครอบครัว ฟังจบแล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ